ข้าวเอ้ยมาข้าวมาลูกมา มาดูอีกแล้ว ข้าวอ้าวมาเอาข้าวแล้วมาลูกมามาเอาข้าวแล้ว มาเอาข้าวมา แม่ลูกชิ้นวางไว้ให้เห็นเปล่า มาเอาข้าวเร็ว อ่ะ อ่ะนี่ นิ้ว ไปอีกแล้ว โอ้ มันเป็นยังไงเนี่ย เอามา มามาเอาข้าวมา เอาวางไว้นี่นะ มาวางไว้นี่นะ ให้วับไปกับตาอีกแล้ว มาวางไว้นี่ ไม่รู้กลัวอะไรอ้าวอ้าวออกมาไม่ต้องมายืนนั่นน่ะ มา มาเอาข้าวนี่แล้ว อ่ะไปแล้วออกมาแล้ว โอ้ คนมาเขียวมืดเลยเนี่ย รถก็เยอะ ไม่ออก กลัวอะไรของมัน หลบไปไหนแล้ว ออกไปทางหลังนู้นแล้วมั้ง เอา นกกินแล้ว เปิดถุงไว้นกกินแล้ว นกก็หิวข้าวเอา ไม่ออกจริงๆดูสิ นึกว่าเจ้าของมารับกลับไปอยู่บ้านแล้วมาใครไปเลี้ยวที่ไหนมา